เอาผัดกุ้งเจ้า กุ้งตั๋วใหญ่ๆ โอ้ กุ้งตั๋วใหญ่ๆ เลย ใส่บรอกโคลีตวยเจ้า ใส่บรอกโคลี ตี้หื้อผ่อกุ้ง กุ้งตั๋วใหญ่ๆ เจ้า ใส่บรอกโคลี ใส่ไข่ไก่ อย่างอี้เลยเจ้า ก็จะได้ตักแล้วเน่อ ตักแล้วเจ้า เดี๋ยวฮ้องหนุ่มๆ กั๋นเน่อ เดี๋ยวป้าตรีฮ้องหนุ่มๆ มากิ๋นข้าว <laughs> อะหยังก่อคุณตุ๊ก เอาเป๋นต๋อนๆ ไป <laughs> อะหยังก่อ เห็ดแต่ก๋ำเนิดจะสู้ฝรั่งได้บ่ได้เน่อ ฝีมือแม่ <laughs> เจ้า ลูกๆ อะ เขาเนี่ย เถิงเนี่ยกิ๋นลำบ่ลำเขาก็กิ๋นเจ้า เขากิ๋นหมด เขาก็ว่าลำลำ <laughs> ลูกบ่าวปากหวานเจ้า ลูกบ่าวปากหวานลำลำ <laughs> คุณโอลิฟ คุณตุ๊ก คุณโอลิฟ ปลูกกะเพราช่วงซัมเมอร์แล้วแพ็คแข็ง อ๋อ เอาจริง มันบ่ลำเหมือนสด อ๋อแหละ แม่นก่อ มันจะเละก่อ คุณโอลิฟ มันจะเละก่อ แต่ป้าตรีบ่เกยเอาแจ้แข็งเจ้า มันก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด จะเอาแจ้แข็งอยู่เจ้า เหมือนพริก เหมือนอะหยังเยียะ เอาแจ้แข็งอยู่เจ้า เพราะช่วงนี้เก็บมาหมดละ เพราะว่าหิมะมันลงเนาะ คุณโอลิฟ ตุ๊กกะปลูกเจ้า บังเอิญปี๋นี้แล้ง <laughs> โอ้ แม่นก่อ ตางโปรตุเกสแล้งกะ ปี๋นี้เหลือแต่ เหลือ อ๋อ กิ๋น อ๋อ ตี้เยอรมันใจ๊ได้อยู่เจ้า มันบ่ปอแล้ง แต่ว่าปี๋นี้หนาวเร็ว ปี๋นี้เยอรมันหนาวเร็วเจ้า หนาวเร็วมาก แล้วป้าตรีจะฮ้องหนุ่มๆ มากิ๋นกั๋นเน่อ ฝรั่งทำอาหารไทยบ่เป๋น อร่อยหมด แม่นละเจ้า คุณโอลิฟ แม่นละ แม่นละเจ้า เพราะว่าถ้ามีลูกสาวเขาจะเฮียนเนาะ แต่มีลูกบ่าวเขาก็ <laughs> เขาก็จะเยียะบ่จ้างเนาะ ลูกบ่าวเขาก็เยียะบ่จ้าง <laughs> Essen. Essen.
หนุ่มๆ เขาก็มาแล้ว หนุ่มๆ เขามาแล้ว Machst du auch?
Ja.
Bisschen. Aber scharf, ne?
Ja.
Macht nichts. ข้าวผัดกุ้งเจ้า แบ่งกั๋นกิ๋น ป้าตรีปิดไฟแล้วเจ้า ปิดไฟละ ฮ้อนๆ เจ้า ฮ้อนๆ โอ้ กุ้งร่วง โอ้ เก็บใส่ คุณตุ๊ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า พร้อมเสิร์ฟเจ้า <laughs> เสิร์ฟผมตวยครับ หิว มาเลยเจ้า คุณพล มาเลยเจ้า แวะมาเน่อ มิวนิกเจ้า กรุงเทพฯ มิวนิกอยู่ใก้ๆ กั๋นนี่จ้ะ ปากซอยเองเจ้า กรุงเทพฯ มิวนิก <laughs> กรุงเทพฯ มิวนิกอยู่ปากซอยเองเจ้า มาเลยเจ้า คุณพล กดติดตามได้ยังเจ้า คุณพล กดติดตามได้ยัง กดติดตามตวยนะเจ้า ผัดกะเพรากุ้ง แล้วก็มีผัดกะเพรา มีผัด ข้าวผัดกุ้ง แล้วก็มี